ตอนนี้ก็แจ้งข้อกล่าวหาครับ แล้วก็นำไป ผัดฟ้องฝากขังที่ศาลอาญาครับ
อืมหลังจากนี้เราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ก็ต้องดูจะไปขอทราบรายละเอียด เพราะวันนั้นที่จับผมไม่อยู่ผมอยู่ต่างจังหวัด ตอนแจ้งข้อกล่าวหาก็พอดีให้น้องๆทีมงานไปก็ยังไม่ได้จดรายละเอียดว่า กล่าวหาว่า ไปกระทำความผิดกับใครยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็จะไปถามรายละเอียดแล้วก็ต้องทำ คำให้การไปครับ
อืมอย่างเหตุผลที่คุณทนายยื่นประกันตัวเมื่อวานอะขออีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเหตุผลอะไรที่เรายื่นไปแล้วศาลท่านเมตตาถึงได้เมตตา
จาก ครับเบื้องต้นเลย ผมบอกว่า คุณ นานาเนี่ยเขาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับ ขั้นแรกเลยเขาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลย ก็อย่างที่ผมเคยโพสต์ไปว่า ผมทราบว่าเขาอาจจะออกหมายจับ หรืออาจจะโดนแจ้งข้อหา ผมก็เลยพาเข้าไปพบ ซึ่งตามกฎหมายพาไปพบได้ ตำรวจก็สามารถจะนำไปฝากขังได้เลย โดยไม่ต้องออกหมายจับ ถ้าจะค้นก็ไปขอหมายค้นอีกต่างหากแยกไป แต่พอผมไปแล้วก็ไม่มีใครมารับตัว แล้วก็ไม่มีใครนัดหมายผม ผมให้เบอร์ไว้ ผมก็พาคุณนานาเนี่ยครับ เข้าไปในกองบัญชาการสอบสวนกลาง โดยการให้ เราเคยเข้าไปนะ ถ้าเอารถเข้าไปต้องเสียบบัตรประชาชนแต่จะถามว่าไปไหนยังไง
อืม
เพราะเขาจะบันทึกไว้ ผมให้คุณนานาขับรถเข้าไปเอง เสียบเอง ศาลพิจารณาเหตุผลข้อแรกคือ เชื่อว่าถ้าให้ประกันแล้วคุณนานาจะไม่หลบหนี นี่นี่คือหลักหลักการสำคัญว่าคิดว่าไม่หลบหนีครับ
พี่ครับเอ่อทีนี้ไอ้วันที่พี่พาคุณนาเข้าไปให้กับให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
ครับ ครับ
คุณพี่บอกว่าตอนนั้นคือทำไมตำรวจไม่รับเป็นผู้ต้องหาซึ่งตำรวจชี้แจงกลับมาว่าก็ตอนนั้นยังไม่เป็นผู้ต้องหาไง
อืม ไม่ฮะ ไม่ใช่ ก็ฝากทุกคนนะ
ครับ
ไปดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองอนุสอง คนจะเป็นผู้ต้องหาต่อเมื่อถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ผมถามว่าคุณนานาโดนกล่าวหามานานหรือยังเขาไปแจ้งความกันตั้งนานแล้ว มีคนกล่าวหาแล้วว่าเขากระทำความผิด ฉ้อโกง กู้ยืมเงินปลอมเอกสารเขาโดนกล่าวหาแล้วใช่ไหมฮะ แต่เขาเป็นเป็นผู้ต้องหาเนี่ยคือยังไม่ฟ้องต่อศาล ถ้าฟ้องต่อศาลปั๊บเขาจะกลายเป็นจำเลย ดังนั้นน่ะ ถ้าวันที่หนึ่งเย็นผมพาไป ไม่มีคนมากล่าวหา วันที่สองไปขอหมายจับได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมคือคือพอเราเราถามเขาเนี่ยนักข่าวไม่ได้รู้กฎหมายโดยละเอียดตำรวจก็พูดไปฝ่ายเดียว กฎหมายเขียนไว้ชัดฮะ อ้างอิงได้เลยถ้าจะไปขึ้นฮะปวิอาญามาตราสองอนุสองเขาจะบอกเป็นผู้ต้องหาเมื่อไหร่ มันจะมีนิยามตำราก็บอกไว้ ซึ่งกรณีเนี้ยเขาทำหลายครั้ง เช่นว่า พอคนมาเข้าพบตัวใช่ไหมครับ ทราบว่าตัวเองเนี่ยอาจจะโดนดำเนินคดีมาเข้าพบ พนักงานสอบสวนดูแล้วว่า ถ้าปล่อยไปเดี๋ยวนี้เขาก็ให้เดินทางไปศาล ขอหมายศาลเพื่อฝากขังเลย ก็ทำได้มันเคยมีการทำอยู่แล้วฮะครับ
ตอนนั้นคือเราพยายามจะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยรับเป็นผู้ต้องหาใช่ไหม
ก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้พยายามคือผมก็แค่บอกว่าถ้าจะสอบปากคำลูกความผมเนี่ย ก็ให้นัดผมได้ หรือถ้าจะออกหมายจับเขาเนี่ยไม่ต้องออกหมายจับหรอกพาเขาไปที่ศาลเพื่อฝากขังได้เลย ผมจะได้ไป เพราะว่าพอผมถ้าพาไปปั๊บเนี่ย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะได้ประกันตัวสูงถูกไหมฮะเพราะผมเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ใช่พอผมไปแล้วทีบออกมา อีกวันออกหมายจับไปจับเขาตอนเช้าที่บ้าน แล้วก็ไปแถลงข่าวผมไม่รู้ว่าทำเขาทำทำไมแบบนั้น
แล้วเย็นวันนั้นพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลหรือบอกพี่ยังไงทำไมเขาถึงไม่รับหรือพาไปศาล
ไม่ผมไปหาผู้กำกับก็บอกผู้กำกับเก่าย้าย ผู้กำกับใหม่ยังไม่มารับตำแหน่งผมก็เดินไปตึกหน้าไปขอพบพนักงานสอบสวน เอ่อสิบเวรก็บอกว่าพนักงานสอบสวนไม่อยู่ผมก็เลยดูที่บอร์ดผมเลยโทรไปหาหัวหน้างานยศพันตำรวจโท โทรไปรายงานเขาอย่างนี้เขาก็อึกอักอึกอักเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้รายละเอียดผมก็เลยถึงเขียนหนังสือฉบับนั้นขึ้นมาเพื่อแสดงเจตนาว่าลูกความผมไม่หนีนะเว้ยอยู่ข้างล่างเนี่ย เรียกมาเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ยสุดท้ายผมไปนั่งรอจนห้าโมงส่งหนังสือแล้วผมรอถึงเกือบทุ่มครึ่ง ผมบอกคุณนานาแล้วตำรวจคงไม่ติดต่อแล้วคงไม่อะไรแล้วแล้วก็รับต่อมาก็ไปออกหมายจับแล้วมาจับทีหลังมันก็ไม่แฟร์กับคนที่เขามาพบไปจับคนทำไมอ่ะทำให้เป็นข่าวคือกระทึกคึกโครมอยากจะค้นก็ของไม่ค้นไม่ค้นเลย แต่ไอการจับเนี่ยไม่จำเป็นต้องจับเพราะเขาก็อยู่ที่บ้านจะหนีไปไหนอยู่เอกมัยที่เดิมครับ
คุณทนายให้นานารอในรถเหรอคะ
ก็ผมให้เขารอเพราะเขาเป็นดาราถูกไหมแล้วมีนักข่าวมีอะไรผมก็ให้เขารอก่อนเดี๋ยวผมติดต่อผมไม่ได้พาเขาเดินแห่ไปใช่ไหมเขาอยู่ในรถนั่นแหละผมบอกให้รออยู่ในรถ
วันนั้น อืม
standby อยู่ผมมาเดินไปกับน้องอีกคนหนึ่งครับ
แต่เหมือนกับทางคุณทนายกับทางคุณท่านทางตำรวจอะค่ะเขาก็ชี้แจงคนละมุมในประเด็นนี้
ก็อย่างนี้สิก็ให้เขาเปิดกล้องวงจรปิดก็ได้
อืม
ว่าผมไปจริงไหมแล้วไปเปิดบันทึกว่าคุณนานาบัตรมาเสียบจริงไหมในวันที่หนึ่งช่วงค่ำ มีบัตรประชาชนเสียบอยู่แล้วกล้องหน้ารถมันก็มีถูกไหมฮะเปิดดูได้ผมเดินตึกสูงก่อนใช่ไหมตึกเสาธงขึ้นไปพบไม่มีก็เดินอ้อมไปไปตึกหน้า เพราะผมต้องการให้ลูกความผมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ได้ต้องการให้หนีเพื่อออกหมายจับโดยที่ว่าเขาไม่พร้อมแค่นั้นเองครับ
อย่างนี้จะฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดกลับไหม
โอ้ยไม่ฟ้องหรอกฮะมันเป็นดุลพินิจของเขา
อืม
อ่าเป็นดุลพินิจของเขาผมผมไม่ไปฟ้องหรอกผมแค่จะอธิบายเข้าใจว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วตามกฎหมายเขาบอก
ค่ะ
ใช่ไหมแค่นั้นเองเขารับไม่รับก็เรื่องของเขาเขาจะออกหมายจับก็เป็นดุลพินิจเขา แต่ต้องไปดูอีกแหละไอ้ซองการออกหมายจับของเขาเนี่ยถ้าเขาติ๊กก็มีพฤติกรรมหลบหนีทุกคนก็คิดเอาเองว่า
ค่ะ
ถ้าเขาบรรยายคำร้องแบบนั้นมันตรงหรือไม่ตรงก็คือ
ครับ
ถ้าคนที่ฟังก็ต้องคิดเอาครับ
มุมนี้เรามองว่ามันสร้างความเสียหายให้ลูกความเรายังไงบ้างอะคะเราถึงรู้สึกว่าเราต้องสู้ให้เขาเหมือนกัน
มันเสียหายไหมอ่ะมัน มันเสียหายไหมหรอ มันไม่ได้เสียหายเลยหรอกการจับกับการไปมอบแล้วประกันแต่มันตกใจเราเตรียมตัวไม่ทัน
อืม
อ่ะสมมุติเธอรู้วันนี้เธอต้องเดินเข้าห้องขังแล้วการติดต่อทนายติดต่อลูกติดต่อผัวเตรียมเงินประกันกับไม่รู้ไปไหนขับไปขับมาวันนี้จะไปเที่ยวทะเลไปถึงชะอำพวกไปดักจับเตรียมตัวไม่ทัน
อืม
ผมอยู่ต่างจังหวัดเท่านั้นเองคือเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการกับโดนจับไปไม่รู้ตัวใช่ไหมฮะมันมันต่างกัน
ครับ ท่านผู้กับคดีนี้เราจะต่อสู้ยังไงต่อไปคะ
คืออันไหนถ้าเขาผิด ผมให้เขารับผิดอยู่แล้วแต่ต้องมาคุยถึงยอดเงินให้มัน ให้มันเสถียรนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นข้าวเท่าไหร่สี่ร้อยล้าน
อืม
เมื่อวานฝากขังร้อยห้าสิบสองล้านบาทเศษ ใช่ไหมตอนนี้หายไปแล้วสองร้อยห้าสิบล้านซึ่งผมกำลังทำบัญชีอยู่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วมันเสียหายเท่าไหร่กันแน่
อืม
ไอ้คนไหนโกงเขาจริงล่อเขาจริงอย่างเช่นคุณเจนนี่อย่างเงี้ยเอาเงินเขามาไม่ทำอะไรก็ต้องคืนเขาก่อนเร่งคืนเขาไปไอ้ส่วนคนอื่นที่ได้ดอกได้ผลไปบ้างแล้วก็เอามาหักลบกบกันดูว่าเหลือเท่าไหร่ก็เจรจากันไปเพราะเขาเพื่อนกันทางนั้น แต่ถ้าผมไม่ให้การต่อสู้ไหวสุดท้ายรับสารภาพ แล้วจะทำยังไงใช่ไหมฮะ
แล้วของเจน
ขั้นต้นครับ
แล้วของเจนสุดาล่ะคะ
เออผม
ในเคสของเจนสุดาเรา
ผมไม่รู้ว่าจะพูดชื่อใครได้บ้างนะเอาว่ากลุ่มกลุ่มเอาว่าเป็น
อ่าเพราะว่าเมื่อวานมีการเปิดเผยชื่อมีเจนสุดามีพอลล่า
เอาว่าเป็นกลุ่มดีกว่าผมไม่ไม่อยากไปเอ่ยชื่อใครเอาว่ากลุ่มคนผู้คนเสียหายเนี่ยฮะก็ต้องมาให้เขามาขยับกันก่อนตัวเลขเท่าไหร่เพราะมันเร็วมากผมเพิ่งไปรับงานเขามาไม่เกินเจ็ดวันเอง ผมก็สั่งให้ฝ่ายบัญชีเขารวมสลิปแล้วก็ทำตัวเลขอยู่ แล้วเดี๋ยวตัวเลขเคาะแล้วมันเสถียรนี้เท่าไหร่ก็ต้องก็ทีแรกจะนัดประชุมเจ้าหนี้กันวันที่สามวันที่สี่ เพราะเขาอ้างว่าถ้าเขาขายร้านตัดผมได้เนี่ยมันเป็นหุ้นส่วนของเขาอยู่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็อาจจะได้เงินผมไม่รู้ว่ากี่สิบล้านบาทนะนะก็จะเฉลี่ยแชร์กันออกไป อย่างเงี้ยฮะเพื่อชำระหนี้เพื่อประวิงไปว่าจะใช้ใครได้เท่าไหร่ ติดคุกมันไม่ได้เงินอยู่แล้วทำอะไรไม่ได้ครับ
ซึ่งยอดตอนนี้ยังไม่นิ่งใช่ไหมคะยอดหนี้
ก็ ที่ผมคำนวณก็ประมาณร้อยห้าสิบบวกลบแต่ต้องดูว่าของคนไหนกี่บาทของคนไหนกี่บาทเพราะมันมีมันมีซ้อนกันเพราะอย่างคุณข้าวโพดเนี่ยเขาก็ไปเอาของญาติเขามาด้วย
ค่ะ
ทีเนี้ย โอนให้คุณข้าวโพดโอนมาเวลาโอนโอนคืนญาติมันก็ต้องไปทำอะไรให้รายละเอียดก่อนให้มันได้ก่อนแล้วก็ ค่อยมาคุยกันแล้วก็ดูว่าเขาจะหาช่องทางที่ไหนมาชำระหนี้ได้ไหมศักยภาพเขาพอหรือเปล่า
ไอ้อย่างนานาบอกคุณทนายว่ายืมหรือชวนไปลงทุนคะ
ก็ตรงนี้คงจะพูดกันไปเยอะแล้วแหละคือทางฝ่ายนู้นเขาบอกว่าชวนไปลงทุน ชวนไปลงทุนปล่อยกู้อย่างทางนี้เขาบอกให้กู้ยืม
อืม
แต่ทางนี้บอกให้มีพฤติกรรมการหลอกมีพฤติกรรมการปลอมสลิปซึ่งผมต้องไปตรวจสอบรายละเอียดเพราะผมไม่ยังไม่ได้โฟกัสในเนื้อหาเลย
อืม
เพราะผมโฟกัสว่าลูกความผมมันจะโดนจับวันไหนได้ประกันตัวไหมได้กลับบ้านหรือเปล่าซึ่ง สี่ห้าวันผมทำการบ้านเรื่องนี้เรื่องเดียว ครับรายละเอียดเนี่ยผมให้เด็กดูเด็กทีมงานดู
แล้ว
เรื่องเรื่องรายละเอียดเรื่องแชทเรื่องอะไรเขาคุยเขากู้กันตั้งแต่ปีอะไรล่ะห้าสองหรือห้าห้าไม่รู้อะ แชทเป็นลังๆเลยผมก็เอาเอามาอ่านให้ละเอียดนะฮะครับ
คุณทนายจะสู้ในมุมไหนอะคะตอนนี้
คือตอนนี้ผมก็ต้องให้การไปอันไหนถ้าผิดก็ต้องรับว่าผิดไปแต่ทีเนี้ย ที่ผมมองดูว่า กู้ยืมเงินมันจะเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าเพราะมันกลุ่มเพื่อน และที่สำคัญเนี่ยเขาก็ไป ไปยืมหรือไปลอกกันแล้วแต่นะผมสองสแลสองอย่างนะยืมหรือลอกกันแล้วแต่เขาไปพูดกับคนทีละคน
อืม
กับเพื่อนคนนี้คนนี้คนนี้เขาไม่ได้แบบมาลอกคนครั้งเดียวกันแล้วมันเป็นแค่กลุ่มเพื่อนเล็กๆมันจะเป็นประชาชนตามที่เขากล่าวหาหรือเปล่าไอ้ตรงนี้ก็ต้องดูข้อกฎหมายเพราะรายกลุ่มปิดเนี่ย มีคำพิพากษามาแล้วถ้ารายกลุ่มปิดให้มีเป็นพันคนก็ไม่ถือว่าเป็นประชาชนทั่วไปเพราะมันเป็นรายกลุ่มปิดถ้าไม่เอาเข้ามามันเข้าไม่ได้แต่ถ้าโพสใน Facebook ว่า นานาต้องการเงินกู้นะใครมาให้กู้หน่อยสิให้ร้อยละห้าร้อยละเจ็ดอันเนี้ยประชาชนแน่นอน เพราะการคุยเขาก็กระซิบกระซาบกู้ยืมกันทีละคนสองคนซึ่งผมก็มองข้อกฎหมายตรงนี้ด้วย ให้มันให้มันเป็นฉ้อโกงให้มันเป็นฉ้อโกงธรรมดาอย่างน้อยอนาคตไม่ยอมความได้
คุณ
ครับ
ครับ
อย่างเมื่อกี้เรื่องร้านตัดผมก็คือเขาประกาศขาย
เขาบล็อกขายอยู่แล้วก็จะมีบริษัทชื่อดังนี่แหละพยายามจะมาเทคโอเวอร์ไป แต่เขา take ไปปุ๊บเขาก็กลัวว่าถ้าคุณนานาเนี่ยไม่อยู่บริหาร
อืม
คุณเวไม่ได้อยู่เป็นพี่เลี้ยงเพื่อส่งงานต่อเขาก็บริหารต่อไม่ได้นึกออกไหม
อืม
ครับ
คือเขาซื้อปุ๊บเขาก็ใช้ช่างชุดเดิมที่ตั้งที่เดิมแล้วให้สองคนเนี่ยคอยเป็นพี่เลี้ยงประคองไปก่อน
เอ่อ
พอเขาเดินได้เขาก็เอาไปทำเอง
ครับ
เขามองว่ามันขายได้แต่พอมีเกิดเรื่องขึ้นมาก็มีสองอย่างคือหนึ่ง รู้ว่าร้อนตังค์ก็เป็นไงก็ซื้อถูก
ตอนนี้ชอืมค่ะตอนตอนนี้อะไรนะคะ
ถ้าครับ น่าจะยกมือทำคิวกันนะผมจะได้หันทุกคนไม่งั้นผมเสียสมาธินะ <laughs> เอาเอาใครถาม อ่ะเห็นไหม
ในในในเรื่องของทรัพย์สินของคุณนานาครับตอนนี้เบื้องต้นยังพอมีที่จะเยียวยาผู้เสียหายในเบื้องต้นบ้างไหมครับทรัพย์สิน
ครับ เอาเรื่องทรัพย์สินผมยังไม่เคยถามผมเลยนะฮะเรื่องเรื่องส่วนตัวลึกๆเนี่ยคือบางทีต้องเข้าใจว่า ผมเป็นทนายความผมก็จะถามในมุมคดีนะครับ พอได้ตัวเลข ชัดเจนแน่นอนผมก็ต้องถามต่อว่าเฮ้ยตัวเลขมันเท่านี้สมมติร้อยล้านบวกลบ มีเจ้าหนี้ยี่สิบคน เฉลี่ยคนละห้าล้านไอ้คุณจะมีแผนชำระหนี้ยังไงต้องถามเขาแต่ถ้าผมไปซักไซไล่เลียงนู่นนี่เขาก็บางทีก็เหมือนไปซ้ำเติมเขานะฮะผมดูเนื้อหาเป็นหลักเลยตอนนี้ครับ
เขาว่าไงบ้างคะเรื่องหนี้ตรงนี้
ตอนนี้ยังสรุปไม่เสร็จถ้าสรุปตัวเลขเสร็จเราก็จะได้คุยกันแล้วถ้าเจ้าหนี้คนไหนที่เขาพร้อมจะคุยยังไม่ดำเนินคดีก็ก็พยายามจะเรียกมาคุยกันนะฮะ
แสดงว่าตอนนี้ทางเราก็ยังไม่ทราบว่านานามีทรัพย์สินมี
มีบ้างหรือยัง
ยังเลยคุณเดี๋ยว
เงินเท่าไหร่
สองสามสี่วันนี้ก็วุ่นอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับวันนั้นผมก็เตรียมเอกสารถึงตีสองเช้าหกโมงผมก็ต้องตื่นมาเรียงคำร้องประกอบประกันยังดีที่ว่าท่านเมตตาแล้วก็ให้ประกัน
ค่ะ
มาแบบเมื่อวานแล้วใช้วงเงินหนึ่งล้าน ถ้ามากกว่านั้นก็เรียบร้อยลูกความผมก็นู่นแหละก็เข้าไปอยู่เรือนจำแล้วใช่ไหมฮะ
จริงเราได้ถามถามเขาไหมว่ามันมีอีกกี่คนที่เขาเอาเงินมา
ไม่ได้ทำเลย ผมก็มีงานอื่นเขาก็แค่หนึ่งในงานสิบงานร้อยงานของผมใช่ไหมฮะซึ่งเขาออกมาให้เขาไปหายใจผมก็ไปทำงานอื่นที่นัดเอาไว้เย็นนี้ผมก็มีนัดงานมันก็แค่เรื่องหนึ่งที่ผ่านเข้ามาแต่มันเป็นข่าวเท่านั้นเองครับ
มีประสานเจ้าหนี้บ้างหรือยัง
ยังผมไม่ได้ประสานผมให้ทีมงานอื่นโทรผมไม่โทร ถ้าใครประสงค์คุยก็ให้นัดมาคุยผมไม่เคยโทรเอง
ก็แสดงทีมงานก็เริ่มเริ่มเริ่มประสานแล้ว
ใช้ทีมงานทยอยโทรทยอยถามคนที่เป็นหนี้น้อยๆฮะหลัก
อืม
ล้านสองล้านสามล้านอะไรเงี้ยก็จะได้มาทำแผนว่าเขาจะชำระยังไง
แสดงว่าโอกาสยอดหนี้น่าจะมากกว่านี้
ได้ครับ
เพราะตอนนี้เหมือนยังไม่หมด
เล็กน้อยอย่างอื่นน่าจะล้านสองล้านนะเท่าที่ผมทราบนะอีกสามสี่รายอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลยฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนสนิทเขาก็โดนโกโกหกเนาะแบบมันเลยทำให้แบบหลายคนไม่เชื่อใจแล้วทนายมั่นใจใช่ไหมว่าลูกความเราไม่มีอะไรปิดบังเราหรือพูดกับเราทุกอย่างไม่ได้โกหกเรา
มันจะโกหกไม่โกหกมันก็เป็นเรื่องของเขาแหละผมไม่ก้าวล่วงเขาหรอกแต่ผมมามองในมุมกฎหมายและมองผลการเยียวยาให้มันไปรอดสุดท้ายเขารับโทษกับรับโทษอย่างเหมาะสมไม่ได้ต้องรับโทษทุกทุกทุกอย่างที่โดนกล่าวหาอะไรเงี้ยฮะตัวเลขก็ต้องให้มันมากระทบยอดกันนะครับ เพราะว่าอย่างรับสภาพหนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยสี่ใบเกือบสองร้อยล้าน แค่เจ้าหนี้สี่คน แต่แจ้งความเจ้าหนี้สิบเจ็ดคน
อืม
แต่ทำไมสิบเจ็ดคนแจ้งเหลือแค่ร้อยกว่าล้านล่ะแล้วรับสภาพหนี้ที่ทำไว้สองสามร้อยล้านมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ต้องไปดูในรายละเอียดซึ่งผมผมยังไม่ได้ดูทั้งหมดครับ
แล้วอย่างของเวล่ะคะจะโดนอะไรด้วยไหม
ไม่แน่เพราะเขาใช้คำว่าร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
อืม
คำว่าร่วมกันอย่างน้อยก็สองคนขึ้นไปเนาะ
ค่ะ
แต่ผมไม่รู้จะเป็นคนที่บัญชีรับโอนหรือเปล่าหรือจะเป็นคุณเว ผมยังไม่สอบรายละเอียดจริงเพราะว่าน้องเขาทำงานอยู่ แล้วเขาประสานมาแล้วผมก็เข้าไปดูผมเจอคุณนานาหนึ่งครั้ง แล้วก็อีกครั้ง <laughs> เข้าเรือนจำไปแล้ว ผมก็ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วผมกลับคือเขาอยู่เรือนจำแล้ว
เราได้สอบถามคุณนานาไหมคะว่าคุณเวเนี่ยรู้เรื่องด้วยหรือเปล่าเรื่องของเงินที่เอามา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปสอบรายละเอียดฮะพวกนี้มันละเอียดอ่อน ก็ต้องค่อยๆถามไปเหตุการณ์อะไรยังไงเพราะบางข่าวก็บอกว่าอยู่ทุกเหตุการณ์ แต่เงินแต่เงินเข้าบัญชีเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบยังไม่มีนะฮะเงินที่โอนจาก กลุ่มกลุ่มเพื่อนเนี่ยยังไม่มีเข้าบัญชี พี่เวครับประมาณนี้
สลิปปลอมทั้งหมดเท่าไหร่คะทนาย
ไม่ได้ดูเลยปลอมก็คือปลอมอ่ะใช่ไหมรหัสเดียวกันร้อยใบมันก็ปลอมอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่มันไม่ได้หมายความว่าปลอมแล้วไปเอาเงินเขาคือเอาเงินเข้ามาแล้วอ้างว่าลงทุนคนละครึ่งผู้เสียหายโอนมาครึ่งนึงเขาเขาสลิปปลอมโอนไปครึ่งนึงเท่านั้นแหละ
คือนานาก็ยอมรับเอกสารทุกอย่างเป็นปลอมหมดเลย
ไอ้ปลอมก็คือปลอมโอนไม่มีตังค์เข้าอ่ะจะไม่ปลอมยังไงล่ะถูกไหมฮะไม่ต้องยอมรับหรอกผมรับให้ก็ได้
อ่า
อ่ะผมโอนคุณเสร็จผมปลอมไปโอนให้น้องอีกห้าคนมันก็ปลอมเด็กอมมือก็รู้ครับเออ
อ่า แสดงว่าใน
ถ้าถ้า
ในอนาคตในอนาคตก็ไม่แน่ว่าพี่เวย์อาจจะเกี่ยว
ก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจต้องดูข้อจริงเพราะเรื่องมันยาวนานนะเขากล่าวหาตั้งแต่ปีหกห้านะ
อืม
ตุลาหกห้านี่มันพฤศจิกาหกแปดแล้วสามปี
อืม
แล้วเขาไปลอกกันกี่ร้อยครั้งกี่พันครั้งคุณคิดว่าผมสอบข้อจริงเขากี่วันจะหมดแหละ
อืม
เป็นอาทิตย์นะถามไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆถามทีละคนเงี้ยครับ
เจ้าหน้าที่
เมื่อวานเวก็ได้เดินทางไป
เมื่อวานผมอยู่ที่ศาลนะฮะผมแอบนักข่าวอยู่ที่ชั้นแปด เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็หลบกลับบ้านเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วกลับบ้านเลยครับเพราะว่าผมเครียดนะฮะแล้วผมต้องถามคุณนานาด้วยว่ายินดีให้สัมภาษณ์ไหมยินดีผมไปไหนบ้างเพราะเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ผมก็ไม่กล้าพี่ผ่ามพูดอะไรไปก็ไปหลบอยู่ในห้องน้ำบ้างบนชั้นแปดแล้วก็ <laughs> แล้วก็ตำรวจโทรมาตามบอกว่าให้มาดูของที่ยึดซิ อะไรไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจะคืนให้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขาจะซีเรียสแหวนแต่งงาน
อืม อืม
เพราะแต่งงานกันน่าจะผมดูทะเบียนสมรสปีห้าสาม
อืม
น่าจะเป็นแหวนแต่งงานมันก็ได้มาก่อนแหละเหตุเนี้ยมันเพิ่งเกิดเมื่อปีหกสิบกว่าแต่สุดท้ายไปก็
อืม
ไม่ได้อะไรคืนมา แล้วก็ใช้ไปเปิดอะไรอะที่มันเป็นไอ้ดิจิตอลกระเป๋าเงินอะไรพวกนั้น
อืม
ผมเลยบอกว่าตำตำรวจอะตอนบอกผมอะบอกว่าให้มาดูของกลางอันไหนไม่เกี่ยวจะคืน แต่ยังเท่ากับให้ลูกความผมมาให้ผมตามลูกความมาพอมาถึงให้บอกรหัสเปิดผมบอกแล้วทำไมไม่บอกแต่ต้นว่าให้มาให้เปิดรหัส
คือ
เออผมจะได้พามาแล้วบอกข่าวกลายผมเขาก็มองหน้าผมว่าเอาไหนให้มามาแหวน
อืม
มาดูของกลางเขาสายอะไรให้มาเปิดเขาก็เขาก็แบบเหมือนว่าผมรู้กับตำรวจหรือเปล่า
อืม
ผมบอกถ้าเขาเลิกจ้างผมเนี่ยผมจะทำยังไงผมก็เลยโวยวายกับตำรวจไป
คือเมื่อวานเวไปด้วย
ไปผมก็ไปก็ผมก็นั่งเล่นนอนเล่นอยู่กันมาตั้งสามทุ่มพอคุณนานาปล่อยตัวเสร็จผมก็นอนอยู่หน้าสอบสวนกลางเนี่ยตรงเสาธงนั่นแหละ
แล้ว
ทนายมี
แล้วให้ลูกน้องขึ้นไป
แล้วเรา
มีได้ถามเขาไหมว่าเขามาเกี่ยวข้องไหมกับตรงนี้
ใจเย็นๆสิเดี๋ยวค่อยไปถามจะให้ผมเข้าคุกให้หมดเลยไงเนี่ย
<laughs>
ให้เขาเลี้ยงลูกสักคนดิ
แต่แต่ยืนยันว่าเขายังจับมือไปด้วยกันเนาะพี่ทนายหมายถึงว่าเขาปักหลักอยู่ไทยไม่ไปไหนไม่
ไม่หนีหรอกเขาไม่หนีหรอกฮะเขาจะไม่ได้หนีเพราะนี่มันร้อยล้านบวกลบถ้าศักยภาพเขาหรือว่าอะไรเขาถ้าถ้าไม่ได้เสียหายเรื่องชื่อเสียงมากผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีน่าจะหมุนเวียนไปได้ถ้าขายไอ้นี่ได้จริงนะไอ้ร้านตัดผมจริงถ้าเป็นมูลค่าที่เขาพูดเนาะสองสามร้อยล้านเป็นของคุณนานาอยู่ตัวนี้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็น่าจะร้อยล้านบวกลบนะครับมันมันก็ก็เยอะอยู่นะก็เกินครึ่งแล้วแหละ
ค่ะ
ทีเนี้ยพอเสียชื่อเสียงไปแล้วโดนจับไปแล้วก็ไม่รู้ใครเขาจะมาร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยหรือเปล่ามันก็ต้องสักพักหนึ่งนะฮะช่องทางมันยังพอมีฮะ
ไอตัว ไอตัวเครื่องดิจิตอลดิจิตอลวอลเล็ตตัวนั้นนะคะหลายๆคนเข้าใจว่ามีอะมีมูลค่าอะไรในนั้นจริงๆมันมีไหม
เอาจริงนะคือผมมารู้มันมีมันมีเหรียญอะไรเหรียญอะไรที่เหมือนหมาญี่ปุ่นนะเหรียญชิบะเป็นเงินไทยไม่ถึงแสนบาท แต่ทีเนี้ยพอใช้เทคนิคเรียกผมไปเพื่อให้เปิดอะผมก็เลยไม่เปิด
อืม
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 ผมถามมีอะไรเขาบอกมีเหรียญชิบะญี่ปุ่นพี่นิดเดียวแค่นั้นเอง
อันนี้คือเวบอกใช่ไหมครับ
กับกับเปิดมันก็มีเท่านั้นไม่ต้องเวบอกอะใช่ไหม
หมายถึงว่าเปิดแล้วเหรอคะ
บอกผมก็รู้อยู่
แต่เปิดแล้วใช่ไหมพี่เมื่อวาน
ผมก็รู้อยู่แต่ คือผมรู้อยู่แต่ก่อนเปิดแต่เมื่อวานผมไม่ได้ให้เปิดเพราะผมคิดว่าตำรวจใช้วิธีบอกตามมาสิ
อืม
อืม
จะมาคืน <laughs> จะมาคืนของกลางที่ไม่เกี่ยวแต่มาถึงก็ผมถือว่าหลอกผมอะหลอกลูกความ
อืม
อืม
ผมก็คือหลอกผม
อืม
ผมบอกถ้าว่าหลังมีอะไรออกหมายเรียกมาดีกว่าอย่าใช้ระบบให้ผมต้อง
อืม
ไม่บอก
อย่ามายืมปากผมให้ไปหลอกลูกความผมมาผมผมไม่โอเค
อืม แต่สรุปว่าไม่ได้มีเป็นร้อยล้านหรืออะไรในนั้น
ไม่มีมีร้อยล้านก็จ่ายหนี้หมดแล้วสี่ร้อยห้าสิบสบายเลย
มีประมาณหลักไหนพอบอกได้ไหม
บอกไม่ได้เงินเขา
อืม
เงินผมอยู่ในบัญชีอะไรผมจำไม่ได้เลยไม่ได้ใช้เงินเยอะ <laughs> ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องเงินอย่ามาถามผมเลย
และที่บอกว่าหลักแสนนี่คือ
<laughs> ไม่รู้
คุณทนายคดีนานานี่เราในฐานะเป็นคนดูแลคดีให้เขาเนาะเราหนักใจเรื่องอะไรที่สุดอะคะ
จ้ะ อืมคือถามว่าภาพรวมมันก็หนักใจทั้งหมดแหละครับ มันหนักใจทั้งหมดแหละแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเขา พยายาม หรือเพื่อนฝูงหรือคนที่ยังเชื่อถือเขาอยู่ให้เขาได้มีรายได้หาเงินมาชำระหนี้เพราะถ้ามันเป็นฉ้อโกงธรรมดามันชำระหนี้มันก็จบ วางเงินชำระหนี้เสร็จมันก็ไม่ได้มีอะไรเยียวยาชดใช้ เท่านั้นแล้วผมก็ห่วง ก็จะห่วงว่าเขาจะไม่มีกำลังชำระเจ้าหนี้ไม่ให้โอกาสอะไรพวกนี้ฮะถึงถึงเบื้องต้นเราก็ต้องสู้คดีไปก่อนแต่ถ้ายอดหนี้มันมันใกล้เคียงกันได้เมื่อไหร่ก็จะได้เริ่มทยอยผ่อนอะไรก็ว่ากันไปเพราะกว่าจะสืบพยานก็น่าจะต้องมีถึงผมว่ากลางปีหน้า
อืม แต่คุณนานาบอกทนายใช่ไหมครับว่า
กลางปีหกเก้า
จะตั้งใจทำงานหาเงินใช้หนี้
ถูกครับคือผมมาคุยกับเขาวันแรกผมบอกเลยว่าอะไรผิดเขาก็บอกผมอันนี้เขาผิดนะอันนี้เขาทำแบบนี้นะอันนี้เขาทำแบบนี้นะผมบอกอ่ะถ้าคุยอย่างนั้นไปกันได้
อืม
แต่ถ้าตัวเองไม่ผิดไม่ทำไม่รับอะไรเลยผมก็ไม่ทำอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะผมไม่อยากจะเอาเขามาทิ้งใช่ไหมผมรู้เขาจริงเฮ้ยโอ้โหโกหกนี่ว่าแล้วไม่ทำต่อผมไม่อยากอย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมก็เหมือนที่ผมเคยทำอยู่อ่ะพอเขามาโกหกผมเนี้ยผมก็ต้องเลิกทำ
อืม
นี่เขาบอกผมหมด เขาไม่เคยเถียงว่าเขาไม่ผิดนะไม่ทำเขาไม่เคยพูด
ใน
เพราะความผิดไหนของนานาที่ทนายดูแล้วแบบมันรุนแรงแล้วมันน่าจะ
ก็เนี่ยไอ้พอพรกกู้ยืมเงินนะเป็นการฉ้อโกงประชาชนนี่แหละ
อืม
ที่มันน่ากลัวเพราะมันเป็นรัฐเสียหายแล้วมันยอมความไม่ได้
อืม
ไอ้ฉ้อโกงธรรมดามันยอมความได้อย่างคุณเจนนี่เนี่ยไปไปเอาเงินเขาไว้แล้วกันถ้าคืนเขามันก็เขาก็คงจะยอมความไปแหละสองล้านกว่า อย่างที่จะไปเรื่องลงทุนลงหุ้นถ้าเขามีหุ้นจริงโอนหุ้นไปมันก็น่าจะได้อยู่แต่ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดหรอกว่าเขาจะโอนอะไรให้ใครหรือจะคืนเป็นเงิน มันเยอะมากผมยังจำยังยังจำรายละเอียดไม่ได้
ถ้ากลับถ้าได้กลับไปดูทั้งหมดแล้วจะไม่มีอะไรพลิกใช่ไหมคุณทนายเหมือนตอนนี้คุณทนายเองก็ยังไม่ได้เห็นหลักฐานอะไรทุกอย่าง
มันมันไม่ได้พลิกหรอกมันไม่ได้มันไม่ได้พลิกอะไรไม่พลิกหรอกเขาก็ยอมรับเขาผิดจริงเอาไปจริงเท่านั้นเองมันไม่ได้พลิกหรอกเพียงแต่เหลือแค่ตัวเลขเขาไม่ได้เถียงว่าเขาไม่เอาเงินนะไม่ได้เถียงว่าเขาไม่หลอกด้วยเขาไม่เคยเถียงเขาก็บอกเพื่อนก็คือเอาดอกคนใหม่ไปจ่ายคนเก่าเอาดอกคนใหม่ไปจ่ายคนเก่ามันก็หมุนเวียนอยู่แบบนี้ผมถามว่าคำนวณแล้วสี่ร้อยกว่าล้านที่กู้ไปกู้มาไปใช้ส่วนตัวเท่าไหร่เขาบอกไม่น่าเกินสิบห้าถึงยี่สิบใช่ไหมฮะถ้าสิบห้าสี่ร้อยมันก็
อืม อืม
ถ้าถ้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็สี่สิบล้านเนี่ยเอาไปใช้ส่วนตัวประมาณนี้ที่เหลือมันก็หมุนเวียนเอาดอกคนใหม่ไปจ่ายคนเก่ามันก็หมุนอยู่แบบนี้แหละครับ
นานาต้องไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีเมื่อไหร่คะนัดหลังจากนี้ต้องยังไงบ้าง
เอ่อผมต้องทำเอกสารแล้วก็พา
step หลังจากนี้
ตอนนี้เขาอยู่อำนาจศาลไม่ได้อยู่ในอำนาจตำรวจแล้ว
อืม
ก็คือต้องไปพบศาลตามที่ตามที่วันนัด ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมให้ทนายคนเขาเป็นคนคอยนัดคอยโทรธุระผมเยอะผมกลัวลืม
อืม
ครับ
คุณทนายค่ะสอ่าสภาพจิตใจคุณนานาเขาเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเมื่อวานมีข่าวว่าเขาเครียด
ไม่ได้ถามต้องไปถามสามีเขามั้งผมไม่ได้ถามเรื่องจิตใจเลย
อ่ะที่อาจารย์ที่ทนายเห็นนะคะเป็นไงมั่ง
ก็โอเคนะก็ดีใจนะได้ประกัน แต่ก่อนได้ประกันก็คงแย่เหมือนกันแหละ ก็ดีใจแล้วได้ประกันก็โอเคแหละแต่ผมบอกว่ามันแค่ขั้นตอนหนึ่งแค่นั้นเอง ถ้าคุณมีความผิด ไม่เยียวยาไม่ใช้ถ้าตัดสินว่าจำคุกมันต้องเข้าเรือนจำเลยนึกออกไหมผมก็บอกเขาอยู่ ก็คงดีขึ้นนะว่าก็คงดีแล้วแหละคงคงดีขึ้น
คุณคุณทนายเหตุผลที่เรารับว่าความให้นานาเพราะอะไรคะเพราะคุณทนายก็โดน
ได้ค่าจ้าง
<laughs>
ได้ค่าจ้างครับ ได้ค่าจ้างเรียกค่าจ้างเขาจ่ายเราก็ทำงานครับ
แล้วตอนนี้อยู่ในการดูแลของผู้ให้คำปรึกษาทางด้าน
ก็คือเป็นคลินิกจิตวิทยาของของศาลนะก็คือกลัวจะเครียด
ค่ะ
กลัวจะไปทำความผิดซ้ำ
อา
กลัวจะนู่นจะนี่เขาก็จะมีโครงการของของที่ศาลเขาอยู่ ก็เหมือนจิตแพทย์เหมือนอะไรประจำสำนักงานศาลนั่นแหละฮะ
ก็คือเขา
คลินิกจิตบำบัดก็คือศาลเขาสั่งเองเขากลัวจะเครียดกลัวจะอะไรเขาก็สั่ง แล้วเป็นเป็นผู้ดูแลด้วย
แต่ว่า อืม
โทรเช็คไปไหนอยู่ไหนทำอะไร
ค่ะ
เพื่อที่จะมาดูว่าออกนอกเขตหรือเปล่าจะไปต่างประเทศหรือคือเขาก็เหมือนผู้ผู้ดูแล โทรเช็คโทรตาม
ไม่ได้เป็นเพราะว่าเกี่ยวกับ
ไม่ฮะไม่ครับ ไม่ไม่ได้เป็นกับ คือเขาก็จะตั้งให้ดูเป็นจริงๆ คือผู้ดูแล
ค่ะ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันใช่ไหมเธอประกันออกไปเฮ้ยอยู่ไหนวะไปไหนทำอะไรมีพฤติกรรมไม่ดีไหมก็จะรายงานศาล
ค่ะ
โอเค
อย่างเงี้ยครับ